Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ หากคุณคิดว่าเขาจะออกหุ่น G Quax มาเพิ่มก็คุณคิดผิดแล้วล่ะครับ จากเดิมที่ช่วงนี้ก็จะวนเวียนอยู่แต่ เอฟ เก้าสิบ ไม่ก็ เก้าสิบเอ็ด ก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนเหมือนกัน อยู่ดีๆ ก็กลับไปออกหุ่นแบบวิศวกรย้อนกลับทำหุ่นยุคเก่าๆ มันคือ Mobile Armor ขนาดใหญ่ที่โผล่ออกมาในภาคเซต้าแต่หารู้ไหมว่ามันก็มี prototype ของมันด้วย และหุ่นตัวนี้ก็คือ Prototype Psycho Gundam ตามชื่อเลยครับ นี่ก็เป็นไซโคกันดั้มรุ่นต้นแบบที่มี base มาจากตัวกันดั้ม Mark ทู และได้ถูกพัฒนาโดยกองทัพทีแทนที่ร่วมใช้เทคโนโลยีเก่าจากกลุ่มกองกำลังซีออนเก่า อย่างไซโคมิลเพื่อที่จะเพิ่มขีดจำกัดอานุภาพในการยิง ในตัวรุ่นต้นแบบนั้นก็จะมีการติดตั้ง Mega Particle Cannon และแขนที่สามารถยิง beam cannon ได้ พร้อมติดสาย แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งตัวกำเนิดพลังงานรวมไปถึงอุปกรณ์ไซโคมิลนั้นไม่สามารถลดขนาดลงได้ จึงทำให้ติดตั้งไว้ในรูปแบบของ backpack ขนาดใหญ่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวหุ่นนั้นมีน้ำหนักที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ลดความคล่องตัวไปอย่างมาก จนสุดท้ายแผนที่จะสร้างหุ่นที่มีขนาดทั่วไปนั้นก็ได้ถูกล้มเลิกก่อนที่ในการสร้างจริงนั้นก็จะกลายเป็น Mobile Armor ขนาดใหญ่ที่สามารถแปลงร่างได้ อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีในเซต้ากันดั้มสำหรับ Prototype Psycho Gundam มีเพียงเรื่องเดียวนะตอนนี้เป็นหุ่น สาม ดาว cost หกร้อยห้าสิบ สายฟ้า เราก็มาดูกันว่าเขาจะมีอาวุธแล้วก็ skill อะไรน่าสนใจบ้าง อาวุธอย่างแรก beam cannon ตรงส่วนแขนเป็น beam นัดเดียว stun แล้วก็อย่างต่อมาหมัดเปล่าๆเนี่ยแหละครับสามารถฟันได้ทั้งหมดสองที ซึ่งถ้าฟันทุกฮิตไม่ว่าในทิศทางไหนตัวหมัดสามารถบังคับให้ศัตรูล้มได้เลยทันที โดยที่เวลาต่อยลงนั้นก็จะต่อยทั้งหมดสองฮิต แล้วก็อย่างต่อมา Mega Particle Cannon ตรงส่วนอกวิธีการยิงสองแบบแบบแรกก็จะเป็นการยิง beam กระจายออกไปทั้งหมดสามครั้งก็จะสามารถ stack ตามจำนวน beam กระจายที่โดนและถ้าหากโดนทั้งหมดก็สามารถ stun ได้และตัวปืนก็สามารถชาร์จได้แล้วเมื่อยิงออกไปก็จะเป็น beam กระจายที่ยิงเป็นแนวตั้งโดนครั้งเดียว stun แล้วก็อย่างต่อมา double beam cannon ตรงส่วนแขนเวลายิงออกไปก็ได้ยิงทั้งหมดสองนัดถ้ายิงโดนสองครั้งก็สามารถ stun ได้แล้วก็อย่างต่อมา beam cannon จากแขนข้างขวาซึ่งจะเป็นอาวุธติดตามเวลาที่ปล่อยออกไปก็จะส่งไปยิงทั้งหมดสองครั้งซึ่งถ้าโดนเต็มก็สามารถ stack ได้ประมาณครึ่งหลอดแล้วก็อย่างต่อมาอาวุธหมัดข้างขวาจะเป็นการส่งออกไปต่อยศัตรูซึ่งถ้าหมัดถ้าปล่อยไปสะกิดโดนก็สามารถทำให้ stun ได้โดยจะนับเป็นอาวุธฟันแล้วก็หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดของตัวหุ่นซึ่งตัวหุ่นก็หนาถึกขนาดนี้แน่นอนว่าต้องมี maneuver รวมไปถึง damage control แล้วก็สามารถพุ่งบนอากาศได้ และตัวหุ่นก็ยังมี skill Pursuit Melee Auxiliary Program ที่จะเพิ่ม damage อาวุธประชิดถ้าหากโจมตีใส่ศัตรูที่ล้มอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี Offense System Level สอง ที่ในระหว่างที่เรานั้นฟันอยู่ ก็จะลดทั้งการ stack และ damage จากอาวุธยิงในระหว่างที่ combo ทำให้ขัด combo ได้ยากขึ้น แล้วก็ยังมี Enhanced Tackle ถึง Level หก ที่จะเพิ่มความแรงในการชนถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะในการโดนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาพูดถึง skill ที่เด็ดของหุ่นตัวนี้ เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการเปิดใช้งาน skill Psychomule System Frenzy เมื่อ skill นี้ทำงาน damage ที่ได้รับของตัวหุ่นนั้นก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วของตัวหุ่นก็จะเพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะกินปริมาณ thruster น้อยลงเมื่อเริ่มทำการพุ่ง และแถมยังลดการ stun จากอาวุธยิงได้อีกด้วย พร้อมกับเพิ่ม skill Interrupt Tackle ที่สามารถกดชนต่อได้เลยหลังจากที่ฟัน combo แล้วหลังจากนั้นการชนของตัวหุ่นในขณะที่ skill นี้ติดอยู่ ก็จะบังคับให้ศัตรูที่โดนชนนั้นล้มได้เลยทันที ในระหว่างที่ skill นี้เริ่มทำงาน ก็จะไม่สนการ stack และก็การ stun ใดๆ โดย skill นี้จะทำงานหนึ่งครั้งต่อชีวิต ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็เป็นท่าเตะธรรมดา ถือว่าเป็นความแปลกใหม่แล้วกันครับ เผื่อทีมงานเขาอาจจะคิดว่าอยากให้สัมผัสไซโคกันดั้มแบบมินิมอลโดยที่ไม่ต้องไป hack เหมือนผู้เล่นชาติไหนก็ไม่รู้ฝั่ง พี ซี นะครับ ซึ่งมันก็อ้างอิงจากตัวไซโคกันดั้มแบบดั้งเดิมมา แต่ก็อาจจะมีลดทอนไปบ้าง ทั้งขนาดตัวที่ใหญ่บึกบึน เคลื่อนที่ช้าๆ แต่มากไปด้วยทั้งอาวุธยิงพร้อมกับหมัดที่โคตรแรง พูดถึงหมัดเนี่ยคือจุดเด่นของหุ่นตัวนี้เลย combo มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ยิงตันด้วยอะไรก็ได้ แล้วก็ตามด้วยต่อยให้ครบเต็มชุด ซึ่งระหว่างที่ต่อยเราก็อาจจะเอาปืนที่เหลืออยู่ ยิงเสริม damage เพราะว่าลำพังตัวหุ่นไม่มีอาวุธบนในการต่อยอะไรยุ่งยาก ทั้งอาวุธยิงปกติหรือว่า beam กระจาย และแถมยังมีอาวุธติดตามให้ถึงสองแบบ มันก็ช่วยแก้ไขข้อเสียที่ตัวหุ่นนั้นอาจจะเคลื่อนที่ลำบากเพราะตัวมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เดินช้า ซึ่งก็ต้องระวังด้วยว่าอาวุธติดตามอันไหนใช้แล้วจะไม่สามารถใช้อาวุธอะไรต่อได้ ดูดูแล้วเหมือนจะเป็นหุ่นที่เล่นยากนะครับ แต่เชื่อผมเถอะว่าตัวนี้ได้เข้าประชิดทีหนึ่งเนี่ยรับรองว่า damage ที่โดนต่อจากนั้นไม่ขำแน่นอน และเมื่อเลือดน้อยครับถ้าไม่มีคนมาช่วยรุมหรือว่ามีอาวุธที่สามารถหยุดตัวนี้ได้ ก็แทบจะเรียกว่าไร้เทียมทานเลย น่าจะถูกใจสายกอริลลาอย่างแน่นอน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Prototype ไซโคกันดั้มนั้นเมื่อได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไง ไปดูนะครับ แปลกดีนะแบบ ตอนแรกก็ว่าอยู่ไปปลายประมาณ Formula แล้วก็อาทิตย์ต่อมาก็เป็นแบบ หุ่นจาก G ขวักอะแล้วคนก็คิดว่าเป็นหุ่นอาทิตย์หน้าก็ต้องเป็นสักตัวใน G ขวักแน่ๆแต่เปล่า <laughs> วิศวกรรมย้อนกลับมาเป็น prototype ไซโค แต่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าแบบ ไซโคก็มี prototype เขาด้วยแถมตัวเล็กขนาดเนี้ย เออแต่ที่สำคัญคือเนี่ยแหละมาฮิงก้าที่แท้จริงเอ้าเดี๋ยวนะแล้วไม่ใครไป อ๋อจะแปลงร่างเป็นยาน เอานี่ดีกว่า รู้สึกว่าน่าได้หยุดคน ใครมาใครมาอืมไม่โดนแม่งติดโล่ ถอยครับ ถอยเลยจ้าถอยถอยถอย วนมาตรงนี้ใครเหลือคนเดียว สวัสดีครับพี่ เออเออ rocket มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ก่อนชน ไม่เอา damage คุ้มค่า เตรียมเตรียมตัวชาร์จ Breath of Fire ต่อเตรียมตัว ดูดิจะมีใครหลงกลไหม ไม่มีใครหลงกลว่ะแถมกูจะโดนเองแล้วด้วยเนี่ย <laughs> เกือบแล้ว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  เอาไปอีกรอบ เตรียมตะโกนพร้อมกัน Breath of Fire เฮ้ย มึงเอางี้เลยเหรอมึงเอางี้เลยเหรอโอ้โหมึงชาร์จมึงชาร์จแบบเอา ชาร์จแบบไม่เกรงใจคนเลยโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร keep cool keep cool ไว้ keep cool ไว้ ใจเย็นใจเย็น ฟิวฟิวตันไม่ตันวะ rocket punch โดนไปอยู่ ถอยก่อนแล้วกัน ออมันนี้ออมันออมันอ่าเดี๋ยวผมผมอ้อนเองก็ได้ โอ้นั่นไงอือหือแม่ง มีไม่ยิงตัวนี้วะแม่งยิงอีกตัวหนึ่งขอบคุณครับ เพื่อนช่วยได้มากอีกแล้ว อ่า เอางี้ก็ได้ <laughs> แม่งเหมือนเห็นผีผีเห็นผีได้กันอะโอ้ยตายอยู่ดีเลือดไม่พอ รู้ว่าปืนมันตันไม่ได้ก็เลยเอา rocket punch เกี่ยว จะยึดฐานให้แป๊บนะครับ เพราะว่าคนเล่นเกมนี้ไม่ค่อยยึดฐานกันแล้วเราก็จะแพ้ เพื่อนเพื่อนพวกพี่เอ่อเพื่อนเพื่อนกันไปก่อนนะครับโอเคผมกำลังงงครับ เอามา ไพเดอร์ออน ใครอยู่ใครส่งของมาหาวะเดลต้า ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมันมันมาหาเรื่องว่ะเดลต้าเงาเรื่องว่ะเอาออกเอาออกไปเลย มันยางยืดไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่เรากันยางยืดอันนี้ มือยิงบีมมือยิงบีมคนละอัน เฮ้ยเฮ้ยล็อกผิดล็อกผิดล็อกผิด โอ้ยนั่นไงโดน แทงมาเลยหูอิ่มมากครับเอาโอเค ตายก็โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายชิบหายชิบหายต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อะไรอุ้ยสวยพี่สวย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  อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ไป rocket ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ยิง beam อันนี้ยิง beam rocket มันต้องอันนี้เอาจะมาจะมาไหมจะมาไหมเฮ้ยใครก็ได้ยิงช่วยยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงหน่อยสักคนเร็ว rocket พัน อือแม่งไม่ช่วยกูสักคนอีกแล้วเออโอเคมองอยู่มองอยู่มองอยู่ มันจังหวะที่เผลอพอดีตอนเราปล่อยไง เดี๋ยว เอากดผิดแต่ปล่อยข้างล่าง อ่ายิง นี่ นี่นี่นี่โคตรแรงทำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต่อยได้ ไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไร rocket พัน จบแค่นั้นแหละ อ่ะยิงปกติยิงปกติเออ อะไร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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนก่อนชนก่อนไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรผมชนแรงผมชนแรงชนแล้วไม่เสียเปรียบ เออ ไอ้อยู่ข้างบนวะ ไม่รู้ อ๋อรีเซล rocket พัน ไม่โดนวะ มามาชาร์จดาบใช่ไหมอ่ะ มาเลย <laughs> ปึ้งเตรียมตัว combo ตาย อืม กูบอกแล้วตาย <laughs> ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้แล้วมันลงมาตะเอะมาพอดีแป๊บนึงให้มันกินก่อน เฮ้ยมันไม่ตายนี่หว่าแม่งหลอกกูเอ้าแล้วที่กูฆ่าไปใครวะ <laughs> ไม่ได้ดูเลยชอบ เอาไงดี ไม่ต้องทำอะไรรอรอ รอต้อมันตรงเนี้ยรอต้อมันตรงเนี้ยรอต้อมันตรงเนี้ยเอ้ยแม่งปล่อยหมัดมาพอดี ไม่อะไรไปแล้วพี่ เอาจะยิงให้สักหน่อยตัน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  โดนแน่ หรือว่าอะไรเพื่อนจะเก็บก่อนเออเพื่อนเก็บก่อนละ ถอยก่อนแล้วกันนะครับแอร์มา ไป ทันหรอวะไม่ทัน เตรียมตัวเตรียมตัวบิงกระจายใส่ เจอบีมนี้เจอบีมนี้สลดกันทุกลาย แป๊บนึงนะพี่ <laughs> ชนแรงเลยอุ้ยชิบหายแล้วอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอย่างนี้อยู่คนเดียวอย่างนี้แป๊บนึงค่อยๆเดินค่อยๆเดินเออฟันเลยฟันเลยขอเขาลบเออฟันฟันมาเลยพี่โอ้เจ็บมากเจ็บมากโอ้โอ้ โอ้เจ็บมากเจ็บมากโอ้เจ็บมากเลยผมใส่ของมาเต็มมากขนาดนี้ เจ็บมากครับพี่อุ้ย ไม่โดน เจ็บมากครับพี่เจ็บมากครับเจ็บมากครับ เฮ้ยเอานี่ดีกว่า ตัน ต่อยป้าบป้าบชนยิงเอา เอา เอาพี่เอาปีพี่มีปืนทำไมพี่ไม่ทำอ่ะ พี่ทำอะไรเอาโดนจิ้มด้วยเอาไปเฉยไม่โดนไม่โดน เอาแต่งงทำไมไม่เอาพี่พี่ไม่เอาปืนมายิงแต่แรก พี่เดาดามาปัดล้มกูทำไม กูเสียหน้าฟรีเลย นั่นนั่นนั่นเอาอดทนไม่ทัน ได้ยังยังทำได้อยู่สมมติแล้วที่สมมติที่เป็นเน็ตต่างประเทศของกู อืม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 แม่งมาแม่งอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ชน พอกูพอกูชนแล้วล้มทันทีชนแล้วล้มทันที เอาละเริ่มเริ่มข้างละเริ่มข้างละ บอกตัวเองนั่นแหละ ล็อกเก็ตพัน เอาตายแล้วโอเคมาได้ลีลา เฮ้ยไปไปไปแต้มไปแต้มไปแต้มเลยอยู่แค่นี้กูจะเอา ตามมาดิตามมาดิ เบสไฟยา เอาตายแล้ว มาไม่ทันเพื่อนทุกทีเลย <laughs> สวัสดีครับพี่ อุ้ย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 อ้าว โอเคเพื่อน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  ไม่เป็นไรพี่ผมผมอึดมากผมอึดมากเอาไหมพี่เอาไหมเอาไหม เอาไหมพี่ <laughs> เอาไหม <sighs> แต่มันว่ะรอบนี้ <laughs> ได้ได้ทำคอมโบเกือบตางตายได้อะ มันมัน แบบขอขอสักคนหนึ่งแม่งแบบว่าล้มให้หรือไม่ก็มาโดนเคาน์เตอร์นะหืมคอมโบเกือบครึ่งหลอดอะถ้าเป็นหุ่นแดงนี่ตายไปแล้ว แต่ยังงงเลยไอตอนทำคอมโบใส่รีเซมันรอดได้ไงวะ